สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับมาเบิ่งผึ้งนำกันครับ ผึ้งผึ้งจะเอามาว่างครับ มาว่างใหม่ๆเขาแล้วครับพี่น้องนะครับเมื่อกี้ขึ้นมาบ่เอากล้องมาครับขึ้นมาเห็นก็ เลยไปเอากล้องขึ้นมาถ่ายลงคลิปให้พี่น้องในเบิ่งนำกันนะครับว่าผึ้งมันเข้าได้ง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ ที่สิเข้าเข้าง่ายๆพี่น้อง กำลังเข้าเต็มนะครับอันนี้ เพิ่งตั้งมือว่านนี่ครับตอนเย็นๆประมาณหกโมงนะครับหกโมงหกโมงแรงพี่น้อง หกโมงเย็นเอามาว่างนะครับกล้องนี่ นะครับเพิ่งจะว่างฐานว่างอย่างลงนะครับ พอมือนี่นะครับ ขามขึ้นเดียวนะครับ ขึ้นมาเบิ่งประมาณบ่ายสามเนี่ยครับช่วงนี้ เห็นเข่าแล้วเนี่ยครับ สงสัยเข่าแต่ตอนเที่ยงนะครับ ว่างตอน หกโมงแรงนะครับ แล้วก็มือถัดมาเลยครับมือนี้ก็ อยู่บ่ายสามมาทายครับ สงสัยสงสัยเข่าช่วง สิบโมงกว่าหรือว่าเที่ยงนี่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับคาดว่า โอ้ดีเลยครับพี่น้อง นะครับถ้าไข่ผึ่งถ้าเสน่ห์ผึ่งไว้ในกล้องนะครับ ล่อผึ่งนะครับท่าที่ปากครับที่เป็น ที่เป็นร้อยท้ายครับเอาไฟล้นมันมันเป็นรูป ขี้ผึ้งจับนะครับ ผึ่งหลงเสื้อนะครับ หลงความเสื้อตัวของเขานะครับ ที่เอาขี้ผึ้งไปท่าไว้นะที่เอาผึ้งล่วงผึ้งเก่านะครับไปท่า ผึ้งหลงกลครับ ก็เลยคิดว่าพวกนี้มีผึ้งมาอยู่กับเขาอีกคือเก่า อันนี้อยู่ป่าละเมาะหลังบ้านนะครับ หลังบ้านหลังสวน นะครับเป็นป่าของ ต้นกฤษณานะครับ นะครับป่าละเมาะเล็กๆครับ ประมาณสองงานนะครับป่าเนี่ย หลังบ้านนะครับหลังบ้านหลังสวนติดบ้านนะครับ แต่บ่ได้ถาง นะครับ ปล่อยเป็นป่า ผสมกับต้นไม้ไว้ นะครับก็เลยเอากล้องมาว่างครับปรากฏว่าว่างอยู่นี่ สองสามกล้องเห็นเขาสองกล้องกล้องหนึ่งว่างได้สิบกว่ามือนะครับเขาแต่กล้องนี่ว่าง ข้ามคืนนะครับ เขา นี่ครับสิเขากับเขาง่ายๆพี่น้อง ถ่ายไกลๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับ ถ่ายไกลๆที่สุดเลยนี่นี่คือไข่ผึ่งท่าไว้ครับท่าแล้วก็เอาไฟลดนะครับ ปากกล้องหรือในกล้องกับท่าครับ ท่าบนฝากล้อง ก็เลยมาถ่ายลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันได้หูนำกันว่ามันเข้าไง ช่วงนี้ก็เป็นเดือนมีนานะครับ มันจะเข้าช่วงนี้นะครับครับมันจะเข้าช่วง กุมภามีนาเนี่ยครับ ผึ่งผึ่งที่หาที่อยู่นะครับ คือเมษาเขาก็เก็บเลยครับได้น้ำเลย นะครับ จุดนี้มีไว้สองกล่องที่เข้าอีกกล่องหนึ่ง เพิ่งจะว่างเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวออกไปเบิ่งอีกกล่องนะครับ ครับมาเบิ่งกล้องนี้กันครับ อันนี้ข้างหลัง เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ ครับอยู่หลังบ้านอันนี้อยู่ข้างกับต๊อบห้างเลยครับ ติดหมู่บ้านครับอันนี้เป็นหลังสวนนะครับ หลังบ้าน มาดูข้างหน้าครับ นี่ครับกล้องนี้อยู่ ด้านหลังกันมานี่ครับอันนี้เขา ได้หลายมือแล้วครับเอามาว่างสิบ ประมาณสิบมือแล้วครับเข่ากล้องนี่ ปีที่แล้วก็มาว่างกับเขาดีครับในป่าละเมาะบางนี้นะครับสงสัยเป็น แรงทางผึ่งออกหากิน ในสวนนี่นะครับ มันเคยมากับมาคือเก่านะพี่น้อง เนี่ยเขามาว่างที่กับเขานะครับ นะครับอีกเมษานี่เก็บแล้วครับ ย่างต่ำๆกับบุรุษดอกสามถึงห้าขวดนะครับย่างต่ำๆนะครับเขามีหน้าเก็บเมษานะครับเดี๋ยวออกไปเบิ้งกล้องไม่ต่อไปครับ อันนี้กล้องที่สามนะครับเพิ่งจะว่างนะครับอันนี้ อันนี้ก็เพิ่งจะว่างมือเสานี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งถัดไปอีกครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อีกกล้องนี่ก็ อยู่ใกล้ๆกับ สวนเดียวกันนะครับติดกันกล้องนี่ก็เงียบๆนะครับ เมื่อวานนี่ขึ้นมาเห็นตอมอยู่ครับ ผึ้งมาตอมสี่ห้าตัว ช่วงนี้เงียบๆหรือไปเข้ากล้องที่ไล่ให้เบิ้งที่แรกนะครับสงสัย สงสัยบอยู่กล้องนี้นะครับ หรือว่าผมเอา น้ำนะครับ เปิดเปิดก๊อกน้ำ นะครับไว้ให้ผึ้งมาตอมมากินน้ำนะครับ นะครับผมเอา สายยางนะครับเสียบใส่ ท่อประปา นะครับ ให้น้ำซึมนะครับ ขาขาดผูก นะครับให้น้ำซึมหยดติ้ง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  นะครับ ครับ หยดค่อยๆเบาๆแต่ว่าบางเทื่อผึ้งก็มาตอมนะครับมาตอมเอาน้ำ สงสัยเกี่ยวกับตัวนี้ครับน้ำอยู่ใกล้นะครับพี่น้อง ผึ้งก็เลย ได้มาอยู่แถวๆว่ามีน้ำนะครับ นี่ครับปลาสวนที่ไล่เมื่อกี้นะครับกับถังน้ำก็ ติดกันนะครับ ที่ผมเอาไปฝากตามสวนญาติคือกันครับ ป่ายางนะครับ ที่มีน้ำหยดอยู่ใกล้ๆ กับกล้องนะครับ เขาเร็วเหมือนกันครับ นะครับกลับมาเบิ่งกองเก่าอีกคือเก่านะครับ สรุปว่าผึ้งที่มาเขาเร็วๆนะครับ ผมคิดว่าเกี่ยวกับ มีน้ำนะครับน้ำอยู่ใกล้ ก็คืออาจจะเกี่ยวกับว่ามีน้ำนะครับเอาน้ำประปามาเปิดหยดให้ผึ้งว่ามีน้ำนะครับผึ้งก็ชอบน้ำนะพี่น้อง ถ้าแรงใดมีน้ำหยดน้ำซึมนะชอบไปอยู่ครับใกล้ๆนะครับอาศัยน้ำครับไปตอมไปจับน้ำเอาน้ำกินนะครับอันนี้ว่างเพียงข้ามคืนเดียวครับโอเคนะครับเข้าเต็มที่นะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่อยากทำตามนะครับทำได้พี่น้องเนี่ยครับข้างล่างก็เอากล่องพลาสติกพับขึ้นพันขึ้นแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องดำรถยนต์เก่านะครับกันมดกันปวกกันทุกอย่างนะครับขึ้นไปรบกวนผึ้งนะครับแล้วก็ทำฐานตั้งแบบนี้ครับถ้าไข่ผึ้งตั้งไว้แป๊บเดียวครับเข่าเลยครับถ้ามันจะเข่าถ้าว่าเข่าบางเทื่อก็เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์สามสี่อาทิตย์บางเทื่อนะครับก็ให้เข่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกทุกคนนะครับสวัสดีครับ